วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ หรือวัดลีเชียงพระนะคะ เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ เป็นที่ซึ่งประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์พระคู่บ้านคู่เมืองเก่าแก่ของชาวล้านนาค่ะ วัดพระสิงห์นะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในรัชสมัยของพญาผายูกษัตริย์ราชวงศ์มังรายค่ะ และได้โปรดเกล้าให้สร้างพระเจดีย์นะคะ เพื่อบรรจุพระอัฐิของพญาคำฟูพระราชบิดา พร้อมทั้งนิมนต์พระมหาอภัยจุฬาเถระเจ้านะคะ มาเป็นพระสังฆราชเมืองเชียงใหม่ และได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ค่ะ
ศาสนสถานและปูชนียวัตถุภายในวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง พระวิหารใหญ่ สอง พระอุโบสถและหอไตร สาม พระวิหารลายคำ สี่ เจดีย์ประธาน และ ห้า พระมหาเจดีย์และกู่บรรจุอัฐิพญาคำฟู
พระวิหารใหญ่ เป็นพระวิหารหลังใหม่ที่สร้างขึ้นภายหลังจากที่วัดได้ชำรุดทรุดโทรมลง จากการตกเป็นเมืองขึ้นพม่า ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าแก้วนวรัตน์และเจ้าดารารัศมี ได้นิมนต์ครูบาศรีวิชัยเพื่อมาบูรณะวัด ได้มีการรื้อพระวิหารเก่าที่ชำรุดลง และได้ค้นพบแผ่นทองบริเวณโคนเสา อีกทั้งยังพบบรรจุอัฐิพระยาคำฟู บริเวณเจดีย์องค์เล็กอีกด้วย ภายในพระวิหารใหญ่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นประธาน
พระอุโบสถและหอไตรสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากบิละเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ โดยได้โปรดให้สร้างพระอุโบสถโซนล้านนาขนาดใหญ่ ภายในมีกู่ประดิษฐานองค์พระ ส่วนหอไตรเป็นทรงพื้นเมือง ชั้นล่างก่ออิฐถือปูนปั้นประดับรูปสัตว์หิมพานต์และรูปเทวดาเหมือนอย่างเช่นวัดเจ็ดยอด ชั้นบนหอไตรเป็นเรือนไม้ที่สร้างอย่างบรรจง
พระวิหารลายคำเป็นพระวิหารขนาดเล็ก ศิลปะล้านนาสร้างขึ้นในสมัยพระเมืองแก้ว เมื่อปี พ.ศ. สองพันหกสิบเอ็ด ผนังภายในประดับด้วยลายคำ และจิตรกรรมฝาผนังเรื่องสังข์ทองและสุวรรณหงส์ อีกทั้งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวล้านนา โดยมีมณฑปเก่าเชื่อมต่อด้านหลังค่ะ
เจดีย์ประธานนะคะ ตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ เป็นเจดีย์ทรงระฆัง ตั้งอยู่บนผังหน้ากระดาน รูปสี่เหลี่ยมยกสูง ด้านข้างมีเจดีย์ลายอยู่สามองค์ค่ะ
มหาเจดีย์และกู่อัฐิพระยาคำฟู เอกสารทางประวัติศาสตร์กล่าวว่า พญาผายูโปรดให้สร้างเจดีย์องค์หนึ่งเมื่อปี พศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพื่อบรรจุอัฐิพญาคำฟูพระบิดาของพระองค์เอง ต่อมาเมื่อปี พศ สองพันแปดสิบแปด หักพังลงมาเพราะว่าแผ่นดินไหว จึงได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอด โดยเฉพาะในสมัยเจ้ากาวิละ เจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่องค์แรกนะคะ ได้ประดิษฐานพระธาตุไว้ในเจดีย์องค์นี้ค่ะ